สวัสดีค่ะ นี่คืออีเมลพูดได้ ซึ่งในทุกวันนี้ถ้าเราสามารถทำอะไรให้อีเมลของเราพิเศษได้มากกว่ารูปแบบการเขียนตามแบบเดิมๆ นั่นก็คือการส่งเป็นข้อความเสียง และถ้าเกิดว่าบวกภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบ video-email ก็คงจะดีเลยทีเดียวใช่ไหมคะ คุณคงจะสงสัยว่าเราเป็นใคร เราอยากให้คุณชม วี ที อาร์ ตัวนี้ก่อนค่ะ
ผมคือตัวแทนของ Talkfusion ครับ ผมจะใช้เวลา หกสิบ วินาที ที่จะเล่าว่าเราคือใคร Talkfusion คุณสามารถส่งอีเมลในรูปแบบวิดีโอ เมื่อคุณเปิดอีเมล วิดีโอจะเล่นโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องดาวน์โหลด หรือแนบไฟล์ใดๆ ทั้งสิ้น ประวัติศาสตร์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะส่ง video-email อะไรก็ได้ ตามที่คุณต้องการ เรื่องส่วนตัว ธุรกิจ วันเกิด วันหยุด หรือกับลูกๆ เป็นล้านไอเดีย แล้วแต่จะคิดได้ มันยอดเยี่ยมและง่ายมากๆ แค่เลือกกรอบรูปภาพที่มีมากกว่า สี่ร้อย แบบ หรือคุณจะออกแบบเองก็ได้ คุณจำเป็นจะต้องเก่งหรือไม่ ไม่จำเป็นครับ เราออกแบบทำทุกอย่างให้กับคุณทั้งหมด เพียงแค่คุณอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นคุณก็แค่ กดส่ง Voila video-email ของคุณก็จะถูกส่งไปทั่วทุกมุมโลก เพียงเสี้ยววินาที โพสต์วิดีโอลงเว็บไซต์ Facebook บล็อกของคุณ หรือจะโพสต์ในเว็บไซต์ สาม มิติ Fusion Wall และเรายังมีระบบสื่อสารรวมกันถึง แปด ตัว คุณจะใช้เพื่อความสนุกสนานเรื่องส่วนตัว หรือจะใช้เป็นเครื่องมือในการยกระดับธุรกิจของคุณ แบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณลองดูสิครับ ใช้เวลาไม่กี่นาที แต่ที่จริงไม่ถึงนาทีหรอกครับ
จาก วี ที อาร์ ที่คุณได้ชมไป คุณสามารถนำเสนอธุรกิจสินค้าของคุณในรูปแบบโฆษณาเพื่อประชาสัมพันธ์ หรืออื่นๆอีกมากมาย และนอกจากนี้เรายังมีระบบการสื่อสารอีก แปด ระบบ มีอะไรบ้าง เชิญชม วี ที อาร์ ต่อได้เลยค่ะ
มีเพียง Talkfusion เท่านั้นที่คุณได้มากขนาดนี้ ด้วยระบบการสื่อสาร แปด ชนิดได้ใน หนึ่ง แพ็กเกจ ทั้งหมดในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ video-email วิดีโอประชุมออนไลน์ ถ่ายทอดสด Fusion Wall วิดีโอแชร์ วิดีโอบล็อก แบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ และวิดีโอตอบกลับอัตโนมัติ ด้วยมิติการสื่อสารทางธุรกิจรูปแบบใหม่ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว Talkfusion ทำทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่ายได้ด้วยตัวคุณเอง หมดเวลาสำหรับอีเมลแบบเก่าๆ ที่เป็นตัวหนังสือ เพียงไม่ถึงหนึ่งนาที video-email ของคุณจะถูกส่งถึงใครที่ไหนก็ได้ทั่วทุกมุมโลก เรามีกรอบรูปภาพที่มีให้คุณได้เลือกมากกว่า สี่ร้อย รูปแบบ ออกแบบให้โดดเด่นเพื่อใช้ประกอบธุรกิจของคุณ จะใช้ส่วนตัวก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายภาษา รวมถึงการสัมมนา สอน ฝึกผู้ร่วมงาน พูดคุยกับหุ้นส่วนหรือลูกค้าแบบเห็นหน้ากันได้ จากทั่วทุกมุมโลก ด้วยวิดีโอการประชุมที่สุดยอดระดับพรีเมียม ช่วยให้คุณประหยัดเวลาการเดินทางและค่าใช้จ่าย เปลี่ยนการประชุมแบบเดิมๆ เป็นการประชุมสดที่ใดก็ได้ Talkfusion ให้คุณสามารถออกอากาศสดผ่าน Live Broadcasting เวลาไหนก็ได้ ที่ใดก็ได้ในโลก โดยไม่จำกัดจำนวนผู้ชม แสดงหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ วิดีโอเคลื่อนไหว พูดคุยกับผู้ร่วมประชุม คุณยังสามารถบันทึกการประชุมเพื่อไว้ใช้ในอนาคตได้อีก เข้าร่วมนวัตกรรมใหม่ล่าสุดกับสังคมวิดีโอออนไลน์ ด้วยเว็บไซต์สามมิติเว็บแรกของโลก Fusion Wall โพสต์วิดีโอแชร์ความคิดคุณเกี่ยวกับสินค้าให้โลกรับรู้ ที่สำคัญเราไม่จำกัดจำนวนวิดีโอและข้อมูลต่างๆของคุณที่จะโพสต์ ไม่ว่าคุณจะส่งวิดีโอแชร์ หรือว่าจะส่งเป็น message ถึงเพื่อนคนใดของคุณก็ได้ กับสังคมออนไลน์ที่มีมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วทุกมุมโลกให้คุณได้เลือก เพียงแค่คุณกดส่งแค่ครั้งเดียว บอกคนทั่วโลกเรื่องบริการสื่อสารไปยังคนในครอบครัว หรือแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยการโพสต์วิดีโอบล็อก และคุณยังสามารถพิมพ์ข้อความความคิดเห็นของคุณได้อย่างเต็มที่ตามที่คุณต้องการ หากคุณกำลังอยากจะทำให้ธุรกิจแตกต่างและโดดเด่นจากคนอื่น Talkfusion สามารถเปลี่ยนผู้เข้าชมเว็บไซต์ให้กลายเป็นลูกค้า และหลังจากนั้นธุรกิจจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติด้วยแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้เข้าชมเว็บไซต์สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติม ข้อเสนอและข้อมูลการขายต่างๆ ได้ในเวลาที่รวดเร็ว เราต่างรู้ดีว่าเราต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งครั้ง ที่จะเปลี่ยนผู้มุ่งหวังมาเป็นลูกค้าของเรา เมื่อมีผู้สนใจกรอกแบบฟอร์มเข้ามา วิดีโอตอบกลับอัตโนมัติจะติดตามลูกค้าแทนคุณ โดยการส่งวิดีโอเป้าหมายให้กับลูกค้าเป็นระยะระยะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณกำลังมีคนมาเป็นทีมงานขาย ที่ทำงานแทนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้ามาร่วมกับเราสิคะ เพราะทุกคนที่ได้รู้เรื่องราวของ Talkfusion ต่างก็ชอบและต้องการระบบนี้ ระบบการสื่อสาร แปด ตัวนี้จะใช้เพื่อส่วนตัวหรือกับธุรกิจ กับระบบปฏิบัติการระดับโลกที่ไม่เคยมีมาก่อน เข้ามาร่วมกับบริษัทที่คุณไว้วางใจได้สิคะ ด้วยศักยภาพของระบบที่สุดยอดของเราให้ Talkfusion ทำงานแทนคุณ
หากคุณสนใจระบบของเรา ฝากข้อมูลไว้ได้ที่ลิงก์ด้านข้างนี้เลยค่ะ แล้วเราจะติดต่อกลับไปค่ะ หากว่า video-email นี้รบกวนการทำงานของคุณ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ